สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะครับให้รางวัลกับตัวเองด้วยการมาร้านอาหารนะครับ ชื่อว่าร้านกระวาน แต่ว่าวันนี้โอ๊ตไม่ได้ตั้งใจสั่งอาหารนะครับ จะมาดื่มกาแฟแล้วก็ทำการไลฟ์สดที่ ร้านอาหารแห่งนี้นะครับ ร้านอาหารแห่งนี้นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ภายนอกอ่าตกแต่งได้อย่างหรูหรานะครับ มีโมเดิร์นแล้วก็สามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ร้านตั้งอยู่บริเวณถนนช้างคลานเบี่ยงออกมา ถ้ามาทางถนนช้างคลาน นะครับ ก็จะลัดมาที่โรงเรียน พระฤทัยเรยีนาได้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆ หรือว่าจะมาเส้นนี้นะครับ ทางลัดนี้ที่โรงพยาบาล โรงพยาบาล ราช โรงพยาบาลราชเวชหรือว่าโรงแรมเซ็นทราตรงนี้นะครับ เราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ อาคารนี้นะครับ ช่วงนี้ปิดอยู่นะครับ เป็นร้านกาแฟแต่ว่าร้านกาแฟได้มูฟไปด้านในทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมีมุมนั่งหลายมุมเลยทีเดียวนะครับ ร้านก็ตกแต่ง ได้หรูหรานะครับโอ้ได้สั่งเครื่องดื่มไว้แล้วนะครับ เป็น มิ้นท์นะครับ โอ้โห ว้าว ขอบคุณครับ ว้าว มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ก็บรรยากาศดี เพราะว่าเป็นบริวะบริเวณ ติดกับริมน้ำปิงนะครับ ว้าว มีเรือให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ สามารถมองเห็น ริมน้ำปิงได้สองฟากฝั่งเลยนะครับ บริเวณนี้ก็ จะเป็น อ๋อ สามารถ เป็น คอนเสิร์ตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในไลฟ์สดนะครับ และก็ ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ